สวัสดีค่ะ วันนี้ครัว MK Station มีเมนูอาหารไทยโบราณมาฝากนะคะ ต้มกะทิฟักใส่ปลาทูนึ่งค่ะ วัตถุดิบมีตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มด้วยตำพริกไทยดำพอแหลกนะคะ พอแหลกละเอียดดีแล้วใส่หอมแดงตามลงไปได้เลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ใส่กะปิลงไปค่ะ ตำให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ ได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราพักไว้ก่อนนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่กะทิลงไปนะคะ ไม่ต้องหมดนะคะ เหลือไว้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายด้วยค่ะ เติมน้ำลงไปเจือจางนะคะ ปริมาณกะให้พอท่วมฟักที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่หอมแดงพริกไทยกะปิที่เราตำไว้นะคะ ใส่แค่1ช้อนโต๊ะพูนก็พอค่ะ เพราะรู้สึกว่ามันจะเยอะเกินไปนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา2ช้อนชาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราชิมแล้วค่อยเติมทีหลังได้ค่ะ พอเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่ฟักได้เลยค่ะ เติมเกลือสัก1หยิบมือนะคะ สังเกตดูค่ะ ฟักสุกแล้วจะเป็นสีใสๆนะคะ ปรุงรสด้วยมะขามเปียกสัก2ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ชิมรสชาติดูนะคะ แม่ครัวขอเติมมะขามเปียกอีก1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลาอีก1ช้อนชานะคะ ขอชิมดูอีกทีนะคะ รสชาติกลมกล่อมใช้ได้แล้วค่ะ เราใส่ปลาทูลงไปนะคะ ปลาทูนี้แกะก้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ได้เลย ตัดรสด้วยน้ำตาล 1 ช้อนชานะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เติมกะทิส่วนที่เหลือได้เลยนะคะ ฟักสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ รอเดือดดีแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ หน้าตาน่าทานมากนะคะ ฟัก นิ่มๆกับปลาทู อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันนะคะ มาลองชิมกันนะคะ ปลาทูเนื้อเน้นๆนะคะ ใส่เยอะมาก อร่อย หอมแดง หอมๆกับกะทินะคะ ทานกับฟักด้วยแล้วสุดยอดมากเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ